วันนี้ RAKoverseas จะพามาเรียนรู้ประโยคภาษาเดนมาร์กที่ใช้บ่อยในงานดูแลผู้สูงอายุ เพื่อที่คุณจะได้เรียนรู้คำศัพท์ และนำไปใช้ได้จริง เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ต่อไปจะเป็นหมวดการช่วยเข้าห้องน้ำหรือสุขอนามัยนะคะ
Skal vi gå på toilettet?
เราจะไปห้องน้ำกันดีไหมคะ
Skal vi prøve at gå på toilettet igen senere?
ไว้เราลองไปห้องน้ำอีกทีตอนหลังดีไหมคะ
Bleen er ren og tør.
ผ้าอ้อมสะอาดและแห้งดีนะคะ
Bleen er våd, så jeg skifter den for dig.
ผ้าอ้อมเปียกนะคะ เดี๋ยวฉันเปลี่ยนให้
Har du brug for hjælp til bleen?
คุณต้องการให้ช่วยเปลี่ยนผ้าอ้อมไหมคะ
Jeg tørrer dig forsigtigt.
เดี๋ยวฉันเช็ดให้เบาๆนะคะ
Kan du løfte benet lidt?
คุณช่วยยกขาหน่อยได้ไหมคะ
Det er bare for at undgå rød hud.
ทำเพื่อป้องกันผิวแดงนะคะ
Husk at sige til, hvis noget er ubehageligt.
บอกได้นะคะ ถ้าคุณไม่สบายหรือเจ็บ
Fortæl mig, hvis noget gør ondt.
บอกฉันนะคะ ถ้าทำให้เจ็บตรงไหน
Vil du have hjælp i badet?
คุณต้องการให้ช่วยตอนอาบน้ำไหมคะ
Skal du have creme på først?
คุณต้องการให้ทาครีมก่อนไหมคะ
Har du brug for støtte, når du rejser dig fra toilettet?
คุณต้องการให้ช่วยพยุงตอนลุกจากห้องน้ำไหมคะ
Jeg hjælper dig med bukserne.
เดี๋ยวฉันช่วยถอดใส่กางเกงให้นะคะ
Alt er rent og i orden nu.
ทุกอย่างสะอาดเรียบร้อยดีแล้วค่ะ
Skal vi vaske ansigt og hænder?
มาล้างหน้าและมือกันดีไหมคะ
Har du børstet tænder?
คุณแปรงฟันหรือยังคะ
Jeg dækker dig til med tæppet.
เดี๋ยวฉันห่มผ้าให้นะคะ
ถ้าสนใจเนื้อหาแนวนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
ด้วยความปรารถนาดีจาก RAKoverseas